ครับ นี่จะเป็นเครือข่ายของเราเรียกชื่ออะไรมูลนิธิเด็กและเยาวชนครอบครัว
ค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆหลายมูลนิธิมากเลยค่ะ
ดีครับอันนี้มุดด้วยดิ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ทางเครือข่ายของมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวและเครือข่ายจำนวนมากนะครับท่านอาจารย์พิชามายื่นข้อเสนอเกี่ยวกับเยาวชน
ค่ะ
จริงแล้วมีหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดข้อเสนอซึ่งจริงแล้วเป็นข้อเสนอที่มีประโยชน์และหลายๆเรื่องเนี่ยทางท่านรองสานนท์ก็ได้ดำเนินการแล้วครับก็ขอรับไปดำเนินการครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเดี๋ยวอาจารย์ช่วยบอกแล้วก็เพื่อเป็นข้อเสนอที่ดีสุดท้ายผมว่าเราต้อง empower หรือต้องให้ ชุมชนให้เยาวชนเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็พัฒนาเพราะจะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เมืองเราดีขึ้น งั้นเราต้องให้ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็พยายามสร้างพื้นที่สาธารณะพื้นที่ที่เขามีแสดงออกได้ แล้วก็แล้วก็คอยแก้ปัญหาเขาครับเดี๋ยวเชิญเชิญท่าน
ค่ะจริงๆก็วันนี้ตอนที่มายื่นหนังสือพวกเราก็ร่างเนาะด้วยข้อห่วงใยที่ว่าพวกเราทำงานด้านเด็กเยาวชนและครอบครัวแต่ว่าสิ่งที่พวกเรารู้สึกตลอดหลังจากที่ท่านมาเป็นผู้ว่าได้ไม่กี่เดือนเราก็ติดตามมอนิเตอร์ท่านเนาะเราก็พบว่าหลายเรื่องท่านได้ตอบโจทย์ข้อห่วงใยในงานที่พวกเราทำอยู่นะซึ่งอันนี้ก็ก็ปลื้มไปแล้วแต่เราก็พบว่าจริงๆท่านก็ยังเห็นไม่ครบหรอก
ครับ
นะคะยังไงก็ไม่ครบวันนี้เราก็เลยถือโอกาสเลยมาบอกท่านว่ายังมีอีกหลายภาพที่ท่านไม่เห็นและอยากให้ทำโดยเฉพาะ รวมๆเลยก็คือเราคิดว่าหลายเรื่องมันเป็นจุดอ่อนในภาคราชการต่อให้มีสิทธิ์ท่านชัชชาติก็อาจจะแก้ไม่ได้นะคะหลายเรื่องอาจจะต้องคิดระบบใหม่ด้วยเช่นการเอาท์ซอร์สนะคะเพื่อให้คนที่เขาถนัดกว่าทำนะคะเพราะว่าข้าราชการอาจจะเป็นแค่ผู้อำนวยความสะดวกเท่านั้นไม่ใช่คนทำเอง
ครับ ครับ
นะคะซึ่งหลังจากคุยกับท่านเนี่ยเราก็แอบคิดก่อนเข้าไปแล้วว่าเชื่อเถอะคุยเรื่องนี้กับท่านเนี่ยท่านเก็ตน่าดูเลยเพราะว่าท่านเป็นคนทันสมัย
ครับครับ ครับ
พอนั่งคุยจริงๆท่านก็โอเคมากก็เห็นด้วยเลยว่าถ้าบางอย่างอาจจะต้องเอาท์ซอร์สจริงๆเพื่อให้คนที่ถนัดกว่าเข้ามาทำ นะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณในรายละเอียดก็คงมีเยอะแยะแต่ว่า
ครับ ครับขอบคุณครับ ผมอ่านให้ฟังดีไหมจะได้ครบ
เอ่อ
น้องก็จะได้เจ็ดข้อสั้นๆสั้นๆครับครับ
อ่าได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็มีข้อเสนอเจ็ดข้อซึ่งก็ดีมากนะครับข้อแรกคือว่าอยากให้กทมได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนและกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กเยาวชนค้นหาตัวเองค้นหาความฝันตัวเองก็คือ learning ซึ่งตรงกับที่เราคิดไว้นะว่าให้เด็กรู้จักเรียนรู้นะมีทักษะชีวิตเคารพประชาธิปไตยเคารพสิทธิมนุษยชนความหลากหลายเคารพสิทธิเนื้อตัวร่างกายผู้อื่นเรื่องการบูลลี่นี่ก็เป็นนโยบายเลยเราไม่ไม่สนับสนุนแล้วเรานโยบายคือไม่ไม่ยอมรับการบูลลี่หรือว่าการคุกคามกันในโรงเรียนนะครับแล้วก็ปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบแล้วก็ไม่บูลลี่อันนี้ข้อหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เป็นนโยบายซึ่งเราต้องไปผลักดันในโรงเรียนรวมถึงบุคลากรของของกทมด้วย
ค่ะ
จะมีพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะเราจะเอาจริงเอาจังกับพฤติกรรมเหล่านี้นะครับเรื่องคุกคามทางเพศเรื่องการบูลลี่เรื่องสองให้กทมจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนการรวมกลุ่มของเด็กและเยาวชนเพื่อทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยมีทีมพี่เลี้ยงคอยแนะนำให้คำปรึกษา แล้วก็มี ไม่ไม่ใช่แบบมาครอบงำแต่มีพี่เลี้ยงซึ่งนี้แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายการกระจายงบประมาณให้ชุมชนมีโครงการที่ดูแลตัวเองในการนี้ก็มีกองทุนที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวจะสนับสนุนให้มีการเขียนโครงการเพื่อทำโครงการที่สนับสนุนกับเยาวชนให้มากขึ้น
จริงๆก็คือการกระจายอำนาจแหละนะคะอันเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ และที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าเรายังเราจัดพวกดนตรีในสวนจัดไอ้หนังกลางแปลงเนี่ยการเอาคนที่รู้จริงมาเป็นแนวร่วม อันนี้มีประโยชน์มากเพราะกทมเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ใช่
นะเราก็รู้แค่ที่หน้าที่เรา แต่พอเรามีแนวร่วมที่เข้มแข็งเนี่ยทุกอย่างมันสำเร็จได้อย่างง่ายเพราะว่าทุกคนเข้าใจ
อือฮึ
ในในชีวิตในบทบาทของตัวเองครับ อันนี้เดี๋ยวรับไปครับอาจารย์อันที่สามขอให้กทมจัดตั้งเพื่อนเด็กและเยาวชนทำหน้าที่ให้คำปรึกษารับฟังปัญหาเด็กของเยาวชนอย่างเป็นมิตรและนำไปสู่การสร้างพลัง ให้เห็นคุณค่าในตัวเอง มีทางออกในปัญหาที่เผชิญ อันนี้ก็ดีครับจริงๆแล้วเนี่ยเครือข่ายของเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
เครือข่ายของมีหลายชมรมที่มาแล้วกทมอาจจะเป็นตัวกลางในการหาพื้นที่ที่ปลอดภัย ให้เครือข่ายเหล่านี้ได้มาเจอ มาเจอเยาวชนอยู่ตามโรงเรียนต่างๆ เป็นเหมือนกับเพื่อนแนะแนว
อ่า
อันนี้ก็ทำได้แล้วผมว่าเรามีกำลังคือเรามี สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน ซึ่งถ้าเกิดผสมกับทางเครือข่าย ก็ทำให้เกิดพลังที่เข้มแข็ง แล้วก็เตรียมอาจจะสถานที่ เรามีโครงการ Saturday School
อ่า
คือวันวันเสาร์เปิดโรงเรียนให้ ก็เครือข่ายก็อาจจะเป็นมาเป็นเหมือนกับเป็น mentor ให้เด็กต่างๆ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรับไปตรงกับนโยบายนะครับ ขอให้กทมสนับสนุนพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กเยาวชนแสดงออกจากความต้องการของเขา อันนี้ก็เป็นนโยบายนะฮะที่เราจะหาพื้นที่สาธารณะ ตอนนี้ก็หาพื้นที่ต่างๆ ที่อยู่ทั่วกรุงเทพ โรงเรียนก็เป็นอันหนึ่งง่ายๆเลยนะโรงเรียนเปิดวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เปิด after school ตอนเย็น ขณะเดียวกันเราก็มีพื้นที่ในสวนสาธารณะต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาพื้นที่เหล่านี้แล้วก็เปิดให้
ซึ่งซึ่งจริงๆนะพวกเราตอนที่ท่านสมัครผู้ว่าและตัวดิฉันเองก็เข้าไปฟังเรื่องดีเบตเนาะก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเราต้องการพื้นที่ที่สร้างสรรค์พื้นที่สีขาวให้กับเด็กๆบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามีแต่พื้นที่สีดำมีหลุมดำให้เด็กเต็มไปหมดแล้วก็เขาอาจจะข้ามไม่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้ทำไปบ้างแล้วแต่จริงๆมันยังไม่เพียงพอหรอก
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คือพื้นที่ตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่การค้าซะเยอะ
ค่ะ
ในเมืองเนี่ยไม่มีพื้นที่ที่สาธารณะที่ปลอดภัยที่เด็กเข้ามานั่ง
อืม
อิสระในการแสดงออก กลายเป็นพื้นที่ที่ต้องไปนั่งตามห้างตามอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเนี้ยกทมต้องเป็นหน้าที่เพราะเรากทมเป็นเจ้าของพื้นที่สาธารณะจำนวนมาก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนโยบายแหละครับ เครือข่ายโรงเรียนสังกัดกทมปลูกฝังให้นักเรียน ผู้ปกครองเคารพวินัยจราจรนะทำให้พื้นที่หน้าโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ให้คนจอดทางม้าลาย เดินข้ามอย่างระมัดระวังแล้วก็จำกัดความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าโรงเรียน อันนี้ก็เป็นสอดคล้องกันครับ เราก็พยายามเอาเทศกิจมาอยู่หน้าโรงเรียน เรามีโครงการแจกหมวกกันน็อกให้กับเด็กแสนกว่าใบได้รับการสนับสนุนจากบริษัทกลางประกันภัยละ
อือฮะ
ก็จะให้ปลูกฝังการใส่หมวกกันน็อก
อืม
นะครับ ที่เพื่อให้เด็กคือพอเด็กใส่พ่อก็ต้องใส่ตาม เพราะอายเด็กนะ ก็ให้ อย่างเพราะเด็กใส่แล้วก็พ่อแม่ใส่ขับมาส่งเพราะปัจจุบันเนี่ยก็เด็กบางเรียนเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่งมอเตอร์ไซค์มา เพราะว่าสะดวกนะแล้วก็มีทางม้าลายมีเรื่องกำจัดจำกัดความเร็วอันนี้อันนี้ตรงกับนโยบายครับอาจารย์เครือข่ายขอสนับสนุนโรงเรียนปลอดกัญชากัญชงกระท่อมรวมทั้งเหล้าบุหรี่และสารเสพติดทุกชนิดในโรงเรียนสังกัดกทมให้ความร่วมมือในการออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ประชาสัมพันธ์และมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังนี่ก็เราประกาศปลอดกัญชาไปตั้งแต่ต้นแล้วครับแต่ว่า พลังมันก็รุนแรงนะบ้านนอกพลังรุนแรงพลังเรื่องการขายอะไรเงี้ยซึ่งหน้าที่กทมเราต้องดูแลเด็กเพราะว่าเป็น
ค่ะ
เหมือนกับลูกหลานเขาฝากให้เราดูแล
อือฮึ
นั้นอันนี้เราข้อกังวลเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วกัญชามันก็เข้าถึงได้ง่ายง่ายกว่าบุหรี่เลยมั้งอาจารย์มีอะไรตรงเสริมตรงนี้ไหมครับ
ค่ะจริงๆฝากอาจารย์ด้วยอาจารย์เสียงดังกว่าพวกเรานะคะก็เลยเรามีข้อมูลอยู่เรื่องกัญชานะคะที่น่าสนใจหลังจากกัญชาถูกปลดล็อกเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
มีเยาวชนบ้านกาญจนาคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาก่อคดีที่อุกฉกรรจ์มากขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เป็นเวลาติดต่อกันหลายวัน เขามาในเวทีที่เราจัดคุยเรื่องเรื่องกัญชา
ติดคุกไปยังฮะ
ติดคุกแล้วปล่อยไปแล้วไปเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าพอเขารู้ว่าจัดเวทีเรื่องกัญชาเนี่ยนะคะเขามาเลยเขาต้องการบอกอย่างเดียวเท่านั้นว่าสมัยที่เขาก่อคดี
อ๋อ
กัญชายังผิดกฎหมายแต่เขาพยายามจนกระทั่งไปถึงกัญชาจนได้แล้วก็ใช้มันเป็นปกติจนนำไปสู่การฆ่าคนคนหนึ่งนะคะเมื่อกัญชาปลดล็อกเขาอดที่จะห่วงใยไม่ได้ว่าแล้วเด็กรุ่นหลังจะอยู่กันอย่างไรนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยจริงๆเนาะจากผู้มีประสบการณ์จากประจักษ์พยานด้วยซ้ำไม่ใช่จินตนาการไม่ใช่มโนเอาเองนะคะจึงฝากขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ฝากคนที่รับผิดชอบการปลดล็อกกัญชาด้วยว่า
ครับโอ้
ถ้ามีเวลาทบทวนช่วยทบทวนอย่างมีสติด้วยนะคะนะคะไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายที่เกินกว่าที่เราจะดึงกลับมาได้
อืม ครับ คือเราก็เป็นฝ่ายปฏิบัตินะเพราะเราไม่ได้เป็นคนดูแลกฎหมายเรื่องนี้แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าสำคัญคือว่ากัญชาเหมือนดาบสองคม
อือฮึ
คมหนึ่งเรื่องการแพทย์ก็อาจจะมีบ้างนะ
ใช่ อืม
อีกคมหนึ่งก็คือเรื่องเนี่ยเสพติดเรื่องทำให้เกิดไอ้ความจิตใจที่อาจจะแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
นั้นในฐานะกทมเองที่ดูแลเด็กดูแลประชาชนกทมเราต้องดูดาบทั้งสองคมนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่างระมัดระวัง
ค่ะ
ครับก็ต้องรับน้อมรับ
ค่ะ
ความเห็นไปเดี๋ยวไปหาทางครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมเนาะกัญชาคือดาบสองคมที่คมกริบทั้งสองด้านฝากสื่อด้วยนะคะต้องช่วยกันรณรงค์เพราะว่าเข้าใจว่าสื่อทุกคนคนในประเทศนี้มีลูกมีหลานที่เราห่วงใย ดิฉันเคยได้มีโอกาสคุยกับนักการเมืองบางคนเขาห่วงมากเลยว่าลูกหลานของเขาจะเป็นอย่างไรเออซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันให้ชัดแล้วก็เสียงดังกว่านี้นะคะพร้อมๆกันกว่านี้
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับแล้วข้อเจ็ดสุดท้ายคือเด็กที่ drop off
อ่า
ที่หลุดจากระบบโรงเรียนไปส่วนหนึ่งอาจจะเรื่องการเงินแต่ส่วนใหญ่จะมาจากการบรรยากาศโรงเรียนที่โดนบูลลี่
อือฮึ
โดนคนว่าแบบไม่อยากมาโรงเรียน
ไม่ปลอดภัย
ซึ่งอันนี้กทมต้องสร้างระบบที่ให้โรงเรียนเป็นที่อบอุ่นที่ปลอดภัยให้นักเรียนทุกคน
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบ
อันนี้น้อมรับทั้งเจ็ดข้อครับอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็ขอให้ตั้งคณะทำงานร่วมกันคอยติดตามขอให้ติทุกเดือนนะจะได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ
ต้องบอกว่าประชาธิปไตยก็ดีอย่างนี้เอง
ครับ ภรรยาครับหน้าที่เราครับขอบคุณครับ
<laughs>
อ๋อได้ครับ อ่าของนนท์อ่านยัง อาจารย์